ไม่เป็นชินสักบท
ไม่เป็นกูสักเรื่องเลยแต่ละโดนแต่ละเรื่องโดนทุกเรื่อง
เอาเรื่องนี้ก่อนนะ
โอเคมาไปแล้วนะ
อ่ะพี่ชินเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องที่เราเล่นของไฟสตาร์เราไม่ได้เป็นชินชินวุฒเลย
ก็ ดีๆทั้งนั้นครับ
เออ
แต่ว่าก็สนุกดีสนุกดีเพราะว่า ทำงานกับ Five Star เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเจอประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า พอเราได้ทำงานกับแบบน้องๆเนาะแบบเชอปางแจ็คกี้พิมมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้เห็นแบบน้องๆรุ่นใหม่ที่เก่งๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว พอเราเข้าไปแสดงด้วยเรารู้สึกว่า เราก็ต้องทำเต็มที่มากๆเพราะว่า
อ่า
ด้วยตัวละครผมด้วยแหละตัวละครผมค่อนข้างที่จะแบบ energy มันสูงตลอดเวลา
เออแต่โจทย์เขาไม่เคยให้ง่ายเลยนะพี่ตั้มพุ่มกับ
ไม่มีครับง่ายไม่จ้างผมครับ
หรอ
ถ้าง่ายไม่จ้างผมอยู่แล้วครับก็จะได้แต่บทยากๆครับ
แสดงว่าบทเพลินๆไม่เคยมี
อยู่ห้องแอร์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับ
เออ
ต้องฝุ่นต้องป่าช้าต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถามที่
แต่เราก็รับเล่นหมดเลย
ถามจริงๆถามจริงๆ
สนุกสนุกเราชอบเราชอบเราชอบ
เราอยากเล่นเป็นคนดีบ้างไหมครับ
โอ้ย
เพราะพี่นาคเราก็
คือไม่เพราะว่าไม่งั้นมันใกล้ชีวิตจริงไม่ถ้าได้บทคนดีมันใกล้ชีวิตจริง
พี่นั่นเราไม่ใช่คนแล้วนี่
อ่ามันดูง่ายไป
เกินไป เราไม่อยากเล่นอะไรที่มันใกล้ชีวิตจริงไง
อ่ะชีวิตจริงเป็นคนดี
ใช่ ก็เลยแบบไม่ค่อยรับบทคนดีอะมันใกล้ชีวิตจริงเกินมันง่ายไป
คำถามต่อไปว่าอะไรดีอะ
เออมันง่ายไป
แล้วบทแล้วอ่ะอย่างบทคุณไม่ดีมันต้องฝึกนานไหมพี่ชิน
อุ้ย
โอ้โห
เหนื่อยทำการบ้านหนัก
หรอ
ใช่แต่ช่วงนี้ตัวอย่างค่อนข้างเยอะ
เวิร์กช็อปหนักเลย อ่า
โอ้
ตัวอย่างค่อนข้างเยอะ
ย
เอาอีกแล้วนะ
ก็เลยแบบดูได้
ไปเอา reference มาจากไหนหรอ
เยอะแยะเยอะแยะอุ้ยทุกวันนี้เยอะแยะมากเราเปิดไถๆก็เห็นแล้วเราไม่ต้องทำการบ้านเยอะ
เออนอกจากเราเป็นคนดีแล้วเรายังเป็นว่าที่สามีในอนาคตที่ดีด้วยเข้าเลย
ว้าว
ไม่ใช่ว่าที่เป็นแล้ว
รีบ เอาไปแล้วด้วยเออเป็นไงบ้างมันเริ่มได้ใช้ชีวิตมาสักพักหนึ่งแล้วมัน
เป็นแล้วก็ เมื่อวานเป็นวันแรกที่ย้ายเข้าบ้านครับ
เออ
มีการเจิมยังไงไหม
เจอไหม
เทสระบบเสียงในบ้าน
surround หรือว่ากึกกล้อง
ว่าห้องมันเก็บเสียงไหม
อ่า
แล้วก็เราต้องเช็คว่าที่เขา built-in อ่ะมันแข็งแรงหรือเปล่า
เออ
ใช่ใช่ผม
ทำไมบ้านปลูกติดคนอื่นเหรอ
ฮะ
บ้านมันปลูกติดคนอื่นเหรอ
มันไม่ได้มันก็ ไม่ได้ห่างเยอะอะ
เออ
ถ้ามันไม่เก็บเสียงก็ไม่ได้
แล้วพอเช็คแล้วเป็นไงว่าขามันแน่
อุ้ยดีดีดีแข็งแรงแข็งแรง
ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ผู้รับเหมาทำไว้ดี
อ๋อแสดงว่าผ่าน 100%
ผ่านผ่านผ่านดีครับก็อาจจะมี นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ใช่เรื่องอะไรที่แก้ไม่ได้
เออ
เออแล้วคุณภรรยาว่าไงบ้างกับพอได้ย้ายเข้าไปอยู่อย่างเต็มที่แล้ว
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนดีเหมือนกันนะ
เออเป็นไงบ้างพอเขา
happy ครับคือเมื่อคืนก็นอนคุยกันว่า เฮ้ยดีเนาะแบบเรา เต็มที่กันมาแล้วนี่คือผลจากสิ่งที่เราเหนื่อย ความภูมิใจอะเหมือนหันไปคุยกันแล้วแบบ หันไปคุยกันแล้วเออบอกกันแล้วกันว่าภูมิใจเนาะที่แบบ สิ่งนี้มันเป็นบ้านในฝันเราเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจทั้งคู่ครับ
แล้วพอเข้าบ้านไปอยู่มันต้องมีเคล็ดลับหรือมีทริคอะไรไหมอ่ะ
ผมว่า เรียนรู้ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้กันอยู่นะหมายถึงว่าต่อให้อยู่ด้วยกันมา11
อืม
ปีแล้วอะแต่ก็ยังมีอะไรเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลายิ่ง ตอนนี้เราย้ายเข้าไปอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
ใช่
แปลว่าเราจะเจอกันตลอดเวลา
ทุกวัน
24 ชั่วโมง
อืม
มันก็จะต้องมีอะไรที่ผุดขึ้นมาเรื่อยๆที่ทำให้เราต้องเรียนรู้กันอีกอยู่ดีอะ
เราหรือเขา
ทั้งคู่นะ
รอ
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ ไปกลับ
เออ
ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คืออยู่ด้วยกันเลย การอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
24 ชั่วโมงเนี่ยนะ
เราต้องเรียนรู้กันอีกนะ
มันมีอารมณ์มาเพราะว่าทุกความที่เราเคยสมมติอ่ะ
มีอารมณ์อะไร
หมายถึงว่า เบื่อหน้ากันไม่รู้ว่าแบบอ่ะเจอเธอทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้เบื่อหน้ากันนะครับไม่เพราะว่า
อืม
ถ้าเบื่อหน้ากัน11 ปีก็เบื่อกันไปแล้วครับ
เออ
มันไม่ได้เบื่อครับ มันคือการเจอนิสัยบางอย่างที่
ปูปู
ใช่มันเป็นเรื่องปกตินะไม่เช่น
ปูใหญ่มาก
เออเออเออ
อ่ะ
ลี่ทำอะไร
ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาก็จะไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ ทำอะไรข้างเตียงเราก็วางแหมไว้อย่างนั้นเช่นแบบทิชชู่
อ๋
เอาไม่เป็นระเบียบอ่ะ
เราก็วาง
อ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เจอไงถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนึกออกป่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วพอเขามาเจอเขาช็อกมา
ด่าสิรออะไร <laughs> ก็ดี
เออ
ก็ทำให้เราแบบอ๋อเออไม่ติดสบายนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเก็บ
แล้วเขาล่ะสิ่งที่เราไม่เคยเห็น11
เออ
ปีพอมาเห็นในบ้านที่อยู่หลังเดียวกัน
ยังไม่มีอะไรที่แบบ ยังไม่มีอะไรที่แบบ
เซอร์ไพรส์เหรอ
เฮ้ยเราวะ
เออเออ
แสดงว่าเขาเป็นภรรยาที่เพียบพร้อมในฝันเลย
ดีดี
มันต้องต่างคนต่างปรับไหมเพราะว่าแบบว่าคนนี้ครึ่งนึงคนนี้ครึ่งนึงอะไร
ชม
อยู่แล้วครับหมายถึงว่า
อย่างเงี้ย
ผมว่า relationship ไม่รู้นะไม่รู้ผมไม่ได้เป็น expert แต่ว่า
อ่า
ผมว่า relationship ที่ดีมันไม่ใช่การมาหากันตรงกลางนะแต่มันคือการที่
อ่า
เลือกที่จะปฏิบัติกับคนคนนี้ยังไงมากกว่าเช่นแบบ
เออ
บางทีเรื่องนี้ทำให้เราหงุดหงิด แต่เราค่อยไปหงุดหงิดของเราอะ
อืม
อย่าไปหงุดหงิดตรงนั้นอะ มากกว่าที่จะแบบว่าบางสิ่งบางอย่างต่อให้เราพยายามปรับอะ เราก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ นึกออกปะ ก็เลยรู้สึกว่าบางเรื่องไม่ต้องปรับหรอก แต่ว่าเลือก ปฏิบัติหรือว่าเลือกที่จะ ไม่ใช้อารมณ์ตรงนั้น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าที่จะแบบ เลิกนิสัยบางอย่างเพราะบางอย่างมันนิสัยมัน ไม่ใช่นิสัยมันเป็นสันดานของคนคนหนึ่งอะ
แรง
หมายถึงว่าคำว่าสันดานสำหรับผมมันคือแบบนิสัยที่เป็นเราอะ
อ่า
มันก็มีหลายเรื่องที่ผมพยายามเปลี่ยนตัวเองแล้วแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเลือกที่จะ ปล่อยวาง
เออ
ดีที่สุด
เราขยับ status เนาะเป็นแบบ
สามี
คุณสามีแล้วเป็นพ่อแล้ว
จริงๆก็ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับก็คือเราจดทะเบียนกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ เมื่อวานเพิ่งเพิ่มก็คือเราอยู่บ้านเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับบ้านก็
อยู่ด้วยกันเออ
อยู่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลย ตื่นเต้น เมื่อคืนตื่นเต้นมากเพราะแบบ เชี่ยนี่คือบ้านเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออตื่นเต้นบวกภูมิใจครับ
เออแล้ว
อ่ะแล้วเขาตื่นเต้นไหมหรือเขาหลับเลย
ตื่นเต้นแต่เขาเหนื่อยเขาตื่นเช้า <laughs> ใช่เพราะว่าทำพิธีแบบเหมือนทำเมื่อวานเข้าไปอยู่เพราะเลิกดี
อ๋อตื่นเช้าเออ อ่า
เออ
ก็ไปกันตั้งแต่6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลับค่อนข้างเร็วเมื่อวาน
สุดท้ายแล้วเราแต่งเมื่อไหร่พี่เขาถามหน่อย
จริง ๆ ที่มองกันไว้คือสิ้นปีครับ งานนะงานนะ ใช่ครับ
แต่ทำพิธีนู่นนี่นั่น
ใช่งานนะครับ ตัวงานแต่งนะครับ สิ้นปีใช่ที่คุยกันไว้นะครับ
นะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่ชิน
พลาดยังไงดีพลาดเก็บ